เรียกได้ว่าถึงแม้จะมีดราม่าเข้ามาอย่างหนักหน่วง แต่เจ้าตัวก็มีแฟนๆให้กำลังใจอย่างมากมายสำหรับนักแสดงหนุ่มแน็กชาลีไตรรัตน์ที่ดูเหมือนว่าช่วงนี้เจ้าตัวจะมีความสุขมากนะคะ ก็ไม่รู้ว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ากำลังแอบปลูกต้นรักกับสาวคนไหนหรือเปล่าและนับได้ว่าตั้งแต่อยู่สถานะโสดก็มีสาวๆแวะเวียนรายล้อมอยู่รอบตัวมากมาย จนแฟนๆก็จับจิ้นให้ชาลีกับสาวๆหลายคน แต่จะมีสาวคนไหนที่สามารถพิชิตใจและชาลีเลือกเป็นแฟน ก็ชัดเจนล็อกมงมากค่ะณตอนนี้ เมื่อล่าสุดค่ำวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมา จีน่าสาวคนสนิทของแน็กชาลีได้ไลฟ์สดคู่กับไมค์พิรัตน์และมีการพูดคุยสนทนากัน ไมค์ก็ได้ถามจีน่าว่าเธอชอบชาลีหรือเปล่า จีน่าถึงกับปฏิเสธ และคำพูดต่อมาของเธอก็ชัดเจนมากค่ะว่าสาวคนไหนที่แน็กชาลีชอบ
มันบอกว่าจีชอบชาลี โอ้
เข้าใจคำว่าลูกหาบยัง
ไม่เข้าใจคืออะไรคะลูกหัก
เขาเป็นลูกหาบของคุณชาลีชายแท้พวกเนี้ยเขามาขายงานเขาบอกว่าลูกพี่เขาโสด
อ๋อ
เออแต่ชาลีไม่ใช่ชอบไม่ได้ชอบฉันค่ะแต่ชาลีเขาชอบหมวย
หมวยแบบไหน
ก็ตามหน้าข่าวอะค่ะ
โอ้
ใดๆก็คือจีน่าเขินความหล่อของไมค์พิรัตน์หรือเปล่านะคะ เห็นทำท่าม้วนผมดึงผมตัวเองตอนคุยกับไมค์พิรัตน์ตลอด ก็ชัดเจนมากค่ะแน็กชาลีชอบคนหมวยๆ คนที่อยู่ตามข่าว สาวที่จีน่าบอกเห็นทีก็จะไม่นับหมวยลูกครึ่งไทย หมวยเกาหลี อันนี้ไม่เรียกว่าหมวยนะคะ หมวยแท้ๆต้องสาวจีนเท่านั้น และคนที่อยู่ตามข่าวก็ต้องเป็นสาวที่อยู่ตามข่าวจริงๆ ที่สำนักข่าวพูดถึงเอาไปตีพิมพ์ ไม่ใช่สาวที่อยากเป็นข่าวนะคะ ก็ล็อกมงมากเวอร์ว่าเป็นสาวขุยอันที่เป็นหมวยจีนแท้ๆ และเป็นคู่เจนแน็กชาลี เพียงคนเดียวที่สื่อดังเขียนข่าวค่ะ แบบนี้ชัดยิ่งกว่าชัด ก่อนหน้านี้ขุงขิงก็ออกอากาศมีพิรุธแล้ว คราวนี้จีน่าเปิดเองเลยว่าจริงๆแน็กชาลีชอบใครกันแน่ด้อมชาลีขุยอัน ตอนนี้ก็ใจฟูใจฟูมากค่ะ คนรอบๆตัวชาลีหลุดพูดออกมาทีละคนทีละคนแบบนี้ งานนี้จะต้องจับตามองแน็กชาลีแล้วล่ะค่ะว่าจะเปิดตัวกับสาวขุยอันตอนไหน ในงานคอนเสิร์ตก้องห้วยไร่ปีหน้าเลยไหมคะ